ยังไงวันนี้เคยเคยลงนวมกับอ่าเคยลงเตะกับนักเทควันโดไหม โอเค ลองประสบการณ์นะเผื่อเผื่อเอาไปใช้ได้เผื่อมันมีอะไรที่แบบเรา อ่า เอาไปประยุกต์ได้ อ่าเนรมิตโอมนะครับ มาเล่นเล่นกันสนุกสนุกกัน ชื่อ
เก้าครับ
เก้าเก้าเล่นอย่าอย่าเล่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ได้ครับ
โอเคเตะกันอย่างเดียว ซานซานช่วยช่วยถือกล้องให้หน่อยซานถีบได้ถีบได้
ถ้าผมแนะนำตั้งแบบเนี้ยมันบางทีมันจริงเลยพี่ตั้งอย่างนี้ก็ได้
มัน เวลาเรา
ปัดได้นะ ปัดได้ปัดขา เพราะว่าเราเราไม่เราไม่จับเราไม่จับเอาไว้
จับแต่ปัดได้
ปัดได้ ดูเวลาด้วยนะเริ่มเริ่มตอนนี้ละ
เริ่มสี่สิบเริ่มสี่สิบ
สามนาทีสี่สิบ เตะไปเลยเตะให้โดน อ่า
ฮัลโหล ครับ รองเท้า ปิดก่อนปิดก่อนก่อนไปก่อนใส่แน่นๆ
รองเท้าซื้อมากี่บาทมีระบบ
เฮ้ยเปิดหมดเครื่องบิน
เด็ดไปข้างหน้า ตัวเวลาวิ่ง ไม่คือพี่พี่ปัดขาซ้ายแค่นั้นขวาก็ได้หรือพี่ปัดขาขวาหรือปัดซ้าย
กำลังเริ่มเดือดแล้วเชียว
ใจดิคนมึงเป็น
เร็วๆโอมเร็ว
ไม่แก้แค่ไหนก็
เอ้ยอ่า
เตะยากเลยรองเท้ามันหนัก
ๆโอเคเริ่ม
อยู่มันโลกันได้ไงวะ เดินไปข้างหน้าเดินข้างหน้าเด็กคุณเบิร์ด อย่างนั้นอย่างนั้นปล่อยมาเลย ถ้ากะไว้ปัดมันมากถ้าปัดมันมากก็ปัดเรานะ รับด้วยก็ได้ปัดสองทีแล้วก็รับแล้วก็พุ่งเข้าไป
กดหยุดชั่วคราวได้ไหมอ่ะไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ถอดดีกว่า
เดี๋ยวใส่ถุงเท้าดีกว่าไหมเอาถุงเท้าออกไหมลื่นไหมลื่นไหม
เดี๋ยวพี่ต่อยมัน
ของใคร
เขาจะถลอกไหมอ่ะ
ไม่ไม่น่าจะติด
เวลาพี่เล่นบาสเจอคนข้างหน้าแล้วพี่หลอกไปขวาเลยซ้ายเออเป็นตัวอย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาจะได้เตะหัวได้ ทดไปสักห้านาทีได้นะห้านาที
กับมัดต่อย
เพราะรองเท้าหลุดหลายรอบ
ต่อยต่อยถ้าเป็นพี่
เตะเลยขึ้นหัวอ่า
ถ้าพี่เจอเรื่องหมัดซ้ายพี่ก็ต้องปัดเรื่อย
โอ้ยสวย
ตบปัดลงนะ ผมที่ไปได้ไปตบ
ใครบอกอมเตะหัวไม่เป็น
เออตรงไหน เออตรงไหนเนี่ยมันจะเขียนไว้บ้างแล้วพี่ตบเสร็จแล้วก็สวนเออตรงนั้น
แกน่าจะชอบชอบเล่นสไตล์แบบ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจัดชิกกี้
พี่เข้าอย่างนี้นะ
โอเคนะ ถ้าพี่ไม่ชอบพี่ตั้งแต่พี่เน้นเย็บกับเน้นหมัดตัวที่เข้าระยะกลาง
ไป
ว่าดูจากการที่แล้วพี่ไม่เหมาะ
แข้งซ้ายไป
ตรงเพราะว่า
เออมันช้า
แข้งซ้ายไป
เหมือนพี่ต่อยก็พี่เหมือนจะโดนมากกว่าไว้ก็มัน
มันมันกว้างกว่ามันเข้าไปที่
แข้งซ้ายไปแข้งซ้ายไป
โอ้ยตอนนี้มวยมวยไทยมวยไทยเป็นเป็นต่อนิดหน่อยนะ มวยไทยเป็นต่อนิดหน่อยนะ
แข้งขวาไป
อ่ะพี่ต่อยหน้ามันไปเลยมันไม่เป็นไรหรอกต่อยไปเลย
อ่า
แข็งแรงแข็งแรง
โอ้ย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 
ปัดปัดมาพี่ปัดมาแล้วก็พี่แย้เข้ามาเอาผมนะโชว์ดูหลัง
ปัดแบบเบา
เออ ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่ปัดปัดไม่ทันก็
โอ้ย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แนะนำให้แบบ
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
มันระเบียบมากเลยตรงเลยฝ่ายส่วนมาซ้ายมาส่วนมาซ้ายปัดมาเออ
แข้งไป
ก็เตะกันเดือนละ
แค่มัน
แข้งไปแข้ง
โอ้ยโดนเยอะเลย
สามสิบวิ
อย่าเพิ่งยอมอย่ายอมเลยโอ้ยโอ้ยอย่ายอมไม่ง่ายอย่ายอมไม่ง่าย
ต่อยหน้าเลย
ตอนนี้มวยไทยมวยไทยทั้งหมดมวยไทยชนะเลย
ไม่คือแค่มัน
แข้งซ้ายไป
โอ้ย
ที่ตรงมาเนี่ยสวนมา มึงมึงก็ต้องต้องเปลี่ยนเกมจากการที่มึงรู้ความกันแล้ว
แข้งซ้ายไป
ไม่มึงจะไม่ทันเว้ย
สิบวิ
มึงสวนแล้วมึงต้องอยู่อย่างเงี้ย เออนะ เอามึงลองทำ
โอ้ย
หมดเวลา
เบาๆหมัดต่อย
ก็รองเท้าหลุดหลายรอบ
ต่อยต่อยถ้าเป็นพี่
เตะเลยว้า
ต่อย
ถ้าพี่เช็คเกมเรื่องหมัดซ้ายพี่ก็ต้องปัดเรื่อย
โอ้ยเอาเลย
ๆปัดลงมา ปัดลงมา ผมที่ไปที่ตก
ใครบอกโอ้เตะหัวไม่เป็น
เออตรงนั้น เออตรงไหนเนี่ยมันจะเขียนไว้กว้างพี่ตกแล้วก็สวนเออตรงนั้น
แกน่าจะชอบชอบเล่นสไตล์แบบ
โอ้ย
ว่าวงใน
โอ้ยโอ้ย
แต่ที่เข้าที่เข้าอย่างนี้เลย
โอเคนะ ถ้าพี่ไม่ชอบพี่ถ้าเกิดพี่เน้นเย็บกับเน้นตรงที่เขาระยะกลาง
เพราะว่า
แต่ว่าแบบ
ดูจากการที่แล้วพี่ไม่เหมาะ
แข้งซ้ายไป
ตรงเพราะว่า
เออมันช้า ช้าแล้ว
แข้งซ้ายไป
บางทีพี่เหมือนพี่ต่อยก็พี่เหมือนจะโดนมากกว่าไอ้ก็มัน
มันมันกว้างกว่ามึงเข้าไป
แข้งซ้ายไปแข้งซ้ายไป
โอ้โหตอนนี้มวยมวยไทยมวยไทยเป็นเป็นต่อนิดหน่อยนะ มวยไทยเป็นต่อนิดหน่อยนะ
แข้งขวาไป
ผมจับถังแล้ว
พี่ต่อยหน้ามันไปเลยมันไม่เป็นไรหรอกต่อยไปเลย
อุ้ย
แข็งแรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ปัดพี่ปัดมาพี่ปัดมาแล้วก็พี่แจ๊เข้ามาเอาผมนะ